ห้ามพลาดกับนิทรรศการไทยเทพ 2565 กับนิทรรศการงานเล็กศิลปินใหญ่ THAITHAPVE THE MASTER MINIMAL ที่รวบรวมผลงานขนาดเล็กแต่ทรงคุณค่าของศิลปินระดับเทพ อาทิศิลปินแห่งชาติและศิลปินระดับมาสเตอร์
ภาระหน้าที่ต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนกับเราแบกรับไว้นะครับเหมือนคนบ้าหอบฟางก็คือเก็บทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เอามาหอบหิ้วไว้บางทีมันก็หนักอยู่มันก็เหมือนชีวิตเรานะเวลามีอุปทานเกิดขึ้นมาเนี่ยเรายึดมั่นถือมั่นความรู้สึกตรงนี้ก็เลยถ่ายทอดมาเป็นผลงานเชิงสัญลักษณ์ที่มีลักษณะเฉพาะตัวก็คือเขียนผีบ้าหอบฟางนะหิ้วเข้าของพลุงพลังไปหมดนะครับผม
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook มูลนิธิช่างเถิด GREAT Stars Art Merit และ Great Stars Art Show